คนวันพุธกลางคืนค่ะ เจ็ดวันข้างหน้าของคุณจะเจอเจออะไรบ้างนะคะ หยิบให้สามใบนะคะ ใบแรกค่ะ หนึ่งดาบค่ะ ใบที่สองค่ะ สองไม้เท้าค่ะ ใบที่สามค่ะ The Fool ค่ะ คนวันพุธกลางคืนนะคะ ในเจ็ดวันข้างหน้าของคุณนั้นไพ่ออกมาดีมากเลยนะคะ ต้องบอกว่าใครนะคะที่กำลังรองานอยู่นะคะ คุณจะได้งานค่ะ และเป็นงานที่คุณเนี่ยทำได้อย่างดีนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือคุณเป็นคู่หูเป็นบัดดี้คุณนะคะ และเผลอๆนะคะ งานนั้นน่ะจะทำให้คุณเนี่ย มีในเรื่องของการ ปรับ ตำแหน่งหรือการที่ ได้เดินทางนะคะ ไปในสถานที่ ที่เป็นอาอาจจะเป็นแบบ สถานที่ใกล้ๆก็ได้นะคะ หรือเป็นสถานที่ไกลออกไปนะคะ เพื่อไปในเรื่องของการเรียนรู้งานหรือว่าในเรื่องของการท่องเที่ยว ในเอ่อเหมือนดูงานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็ถ้าถูกใจกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยนะคะ